ค่ะวันนี้พอมีเวลานะคะ ก็เดี๋ยวมาทำ กระดาษนะคะทำแมสนะคะ พี่จะใส่2ชั้นเนาะ ชั้นเดียวมันบางนะคะ อันนี้มันบางเนาะพี่จะใส่ เคยลงวิธีทำไปแล้วนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนเนาะชอบไม่ชอบเนาะแต่ในส่วนตัวพี่นะ พี่ใช้เยอะค่ะ เพราะว่าทำงานทั้งเช้าทั้งเย็นคือใช้แมสเปลืองมาก ก็เลยจะทำวิธีแบบประหยัดนะคะ ก็อุปกรณ์ก็มีกระดาษนี่นะคะ กระดาษที่ ใช้ซับน้ำมันนะคะ ก็ร้าน60 บาทร้าน100 เยนนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็กาว2หน้านะคะ ก็ไซส์นี้นะคะ ประมาณนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เคยลงคลิปไปแล้วนานแล้วค่ะ เมื่อตอนที่ช่วงโควิดใหม่ๆเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ต้องมาทำเพิ่มนะคะ เพราะใช้วันหนึ่งก็ประมาณ2แผ่น3แผ่นนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ เพราะทำงานหลายที่เนาะ ก็ใช้ชั้นเดียวมันพี่ว่ามันยังไม่ป้องกันเนาะ พี่ทำใส่2ชั้น บางคนก็ว่าหนา แต่ว่าพี่ใช้จนชินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำกันค่ะ ก็เวลาทำก็จะทำหมดทั้งม้วนนี่เลยนะคะ ก็ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ใช้ได้เป็นเดือนเลย ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับเนาะ ก็จะวัดความกว้างนะคะ ก็ พี่ก็จะใส่ประมาณเท่ากันนะ ความกว้างนะคะ ของแมสเนาะ ก็มาวัดนะคะ ก็เดี๋ยวจะพับให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ ก็นี่นะคะ พับแล้วเนาะ ก็จะตัด ทีละ2แผ่นนะคะ ก็เราก็ประมาณเอาเนาะ ไม่ต้องเป๊ะนะคะ ก็นี่นะคะ พี่ก็จะวัด ประมาณนี้ คือขอบตรงนี้ คือเราจะไม่ให้ชิดเท่ากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ไปแล้วมันจะ นั่นเนาะ จะตัดเล็กกว่าผ้านี้นิดนึงนะคะ ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ อยู่ข้างในค่ะมันไม่มีใครเห็นเนาะว่าจะเบี้ยวหรือจะอะไรนะคะ ก็นี่นะคะก็จะตัดประมาณนี้ คือเดี๋ยวนี้ใช้แค่มัสคุลชั้นเดียวพี่ว่า มันป้องกันไม่ได้เยอะเนาะ ก็นี่นะคะ ก็ตัดมาแล้ว เดี๋ยวตัด จนหมดเลยนะคะ ก็ทำไปจนหมดค่ะ ก็ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเพราะว่า ทำงานสองที่เนาะ ทำงานสองที่ก็เปลี่ยนเช้าเย็นค่ะ ก็มัสคุล แผ่นหนึ่งก็ใช้ได้หลายวันนะคะก็นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดกาวสองหน้าเนาะ ก็พี่ก็จะ เรียงแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็ทำจนหมดเลยนะคะ ก็ เป็นเสร็จแล้วเนาะทำจนหมดเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยนะคะ ก็ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะก็ใช้วันละ2แผ่นนะคะ ก็ เวลาจะใช้ก็เนาะเอากาว แกะ กระดาษกาวนะคะ แล้วก็มาปิดนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้ว ก็พอดีนะคะเนี่ยเหลือนิดนึงนิดนึงนะคะไม่ตัดเท่ากันนะคะ ก็เวลาจะใช้ถึงจะเลยออกมานิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราต้องดึงมาปิด ปากปิดใต้คางเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ใช้แค่ ชั้นเดียวพี่ว่ามันไม่ป้องกันเนาะ พี่ใช้2ชั้นนะคะทุกวันเลย ก็ มาแล้วก็แผ่นแมสอันนี้ก็ใช้ได้อีกหลายครั้งเลยค่ะเพราะเราเปลี่ยนแต่ไส้ข้างในนะคะเปลี่ยนแต่ไส้ข้างในเนี่ย ก็เอามาแบ่งปันเนาะก็ไม่รู้ว่าใครใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าใช้ชั้นเดียวพี่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ นี่ ก็ได้อีก เป็นเดือนหนึ่งค่ะเดือนละครั้งก็มาทำทุกครั้งนะคะก็ โอเคไหมคะ